สวัสดีครับทุกคนพบกับผม bomzaghi4 นะครับเรามารับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 ChampionLeague กันต่อนะฮะการแข่งขันก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของซีซั่นที่ 16 นะฮะเป็นการพบกันระหว่างน้องเต๋า Tada นะครับพบกับน้องศิลปินนะครับ
ก็สวัสดีครับผมเต๋านะครับผม ผมเล่นหลายซีซั่นแล้วครับ แต่ยังไม่เคยเข้ารอบสี่ทีมเลยครับ ก็ เล่นไม่ค่อยเก่งครับ แต่ก็เจอได้หมดอะครับ
สวัสดีครับ ผมศิลปินครับ มาแข่งซีซั่นแรกฝากตัวด้วยครับ
มาดูการจัดทีมทั้ง2คนนะครับวันนี้น้องเต๋าใช้แผน 4-1-3-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอีเดสันนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับคาริดูคูลิบารีนะฮะไหวคนช้าคนนะครับแบ็กซ้ายดาวิดเอลบาแบ็กขวาดานิเอล คาวคาวนะครับมิดฟิลด์ตัวรับฟาบินโยนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเนมานะครับฝั่งขวาโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับมิดฟิลด์ตัวลุกปิซซี่นะฮะคู่ซูน่าจะใช้เป็นคิเดนเอ็มบัปเป้ base player ยืนคู่กับโรเมลูลูกากู featured player นะครับส่วนฝั่งของน้องศิลปินนะฮะใช้แผน 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอีเดสันเหมือนกันแต่ว่าเป็น featured player นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเวอร์จินฟานไดกับเซอร์โจรามอสนะครับแบ็กซ้ายเบนชีเวลแบ็กขวาโยชัวคิมิสนะครับฟาบินโยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางโทนี่โคสกับเฟงกี้เดยองนะครับผมมิดฟิลด์ตัวลุกนะครับผมเป็นฮากิมซีเยกนะครับแล้วก็คู่ซูน่าจะใช้เป็นทิโมไวเนอร์ยืนคู่กับ คิเลียนเอ็มบัปเป้ base player ทั้งสองคนนะครับ น่าสนใจนะครับผมเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งของน้องเต๋าเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีขาวนะครับโมเดลของสโมสรเรดบูลบากันติโนทีมลีกบราซิลนะฮะส่วนฝั่งของน้องศิลปินนะครับก็มาในชุดสีเข้มน้ำเงินนะฮะโมเดลของระยอง FC ครับ สกัดได้แต่ว่าก็ขึ้นเกมไม่ได้ครับน้องศิลปิน น้องเต๋าเป็นฝั่งได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับซาร่าครับพลิกหลบเบนชีเวลได้ครับด้านในมีทั้งลูกากูพักได้แล้วยิงด้วยขวาโอ้โหมุมแคบครับท่านผู้ชม 1-0 ครับเรียบร้อยเลยฮะ เพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้นครับผมขึ้นนำไปแล้วครับผมจากโรเมลูลูกากูครับในนาทีที่ 6 ครับเข้าทำจากด้านขวานะฮะจู่โจมจากด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาร่ายัดไปให้กับลูกากูนะครับมีทั้งฟานไดนะฮะแล้วก็เหมือนจะเบนชีเวลเนี่ยก็ประกบซาร่าไม่ดีนะฮะสกัดไม่ได้แล้วปล่อยให้เปิดตัดเข้ามา ฟานไดก็ไม่เข้าด้วยนะครับลูกากูจับได้พักแล้วคลิกแล้วยิงด้วยขวาเท้าข้างที่ไม่ถนัดแต่ก็รุนแรงพอที่จะเป็นประตูในมุมแคบนะครับโอ้โหเอาละฮะน่าจะดูเดือดแน่นอนครับผมคู่นี้นะครับ น้องศิลปินต้องตั้งตัวให้ได้นะครับผมอ้าวแล้วจ่ายไม่ดีครับไปเข้าทางลูกากูอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้พลิกมาด้านซ้ายเลยครับเนย์มาร์คืนมาที่เอ็มบัปเป้ครับรอเพื่อนแล้วก็มีปิซี่เติมขึ้นมาครับโยกมาด้านขวาครับซาร่าต่อให้กับเอ็มบัปเป้ต่อให้กับลูกากูจับด้วยขวาและยิงด้วยซ้ายโอ้โห เซฟได้ครับจังหวะนี้โอ้โหอีเดสันครับผมแก้ตัวได้สำเร็จนะฮะจังหวะลูกแรกเนี่ยโดนไปที่ด้านซ้ายของตัวเองนะครับผมลูกนี้ก็โดนด้านขวาของตัวเองแต่ว่าเซฟได้ครับมาดูจังหวะสวนกลับ <laughs> มี fake shot หลอดด้วยครับผมตัววาเนอร์แล้วเขาก็ไม่เข้าท่านผู้ชมแล้ว speed หนีครับล็อกหนึ่งที จับเข้ามาครับแล้วจะวนครับจะวนครับจะวนไม่ให้ไปครับไม่ให้ไปแล้วเปิดโยนเข้าไปเลยไปหมดเลยครับเลยไปถึงเนย์มาร์โยนยาวเลยครับผมเอายังไงฮะลูกนี้เอ็มบัปเป้ต้องฉีกออกมารับบอลแต่ว่าเก็บไม่อยู่ครับ เป็นทางด้านน้องศิลปินนะครับกลายบอลอีกแล้วฮะยัดไปครับเบนชิเวลแต่ว่าชันแลบครับแล้วไปเข้าตาน้องเต๋าฮะแล้วจะสวนกลับแล้วครับผมซาร่าไหลให้กับลูกากูครับทันหรือเปล่าครับสปีดลามอสโอ้โหทุ่มสุดตัวครับลามอส โอ้โหเกือบจะแล้วจ่ายขึ้นบอลไม่ดีครับน้องศิลปิน โอ้โหเขาบอกว่าลงแข่งเป็นซีซั่นแรกนะครับส่วนทางด้านน้องเต๋าเนี่ยก็แข่งกับเรามาหลายซีซั่นแล้วนะครับมี ranking สูงแล้วก็สายนี้เนี่ยเขาเป็นทีมวางด้วยนะฮะสำหรับน้องเต๋าธาดานะครับ ขึ้นเกมมาใหม่ครับ ขึ้นเกมต่อบอลน่ากลัวทีเดียวครับเอ็มบัปเป้ยัดมาให้กับลูกากูอีกแล้วครับจะพลิกได้หรือเปล่าจังหวะนี้ฟันไดไม่ยอมแล้วฮะน้องศิลปินจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับเปลี่ยนด้านขวาครับเดยองฝากไว้ที่เอ็มบัปเป้ครับแล้วไหลมาให้กับไวเนอร์พลิก จับบอลไม่อยู่ครับลั่นไปหน่อยฮะ เลยไปแล้วน้องเต๋าโยนยาวครับ อ้าวแล้วไม่ดีครับสกัดไม่ดีฮะไปเข้าทางน้องศิลปินนะฮะยัดไปให้กับไวเนอร์ตั้งป้อมปืนใหญ่ยิงลูกนี้โห ออกกรอบไป1คืบครับ ไม่มีใครเข้าก็ซัดไกลเลยฮะ ยังทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเกมเนี่ยเปิดแลกกันสุดๆนะฮะคู่นี้น่าจะดุเดือดทั้งเกมแน่นอนท่านผู้ชม ซาร่าโอ้โหป้ายครับป้ายส่งให้กับลูกากูแล้วแม่นด้วยท่านผู้ชมแล้วพลิกหลบฟันได้แล้วยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โหวันนี้ทำงานหนักครับอีเดซันไม่ว่าจะเป็นอีเดซันฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้นะฮะ เพราะว่าตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่า อีเดซันฝั่งน้องศิลปินเนี่ยเป็น featured player นะครับซาร่าพลิกครับแล้วเบนชิเวลมีเติมขึ้นมาครับคาวาคาวเปิดคอสเข้าไปขึ้นโค้งเอ็มบัปเป้โอ้โห super save อีกแล้วครับอีเดซันโอ้โหเซฟตุดหลุดเลยตอนนี้แล้วจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับน้องศิลปินไวเนอร์พักได้ครับ2-5 2-6ครับต้องรอเพื่อนแล้วจ่ายแบบนี้ไม่ได้เปรียบครับคาวาคาวลงมาทันครับ โอ้โหใช้จังหวะสวนกลับยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับน้องศิลปินแต่ว่ารูปเกมเปิดแบบนี้นะฮะอาจจะออกหัวออกก้อยได้เสมอครับเอาแล้วทำบอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของน้องศิลปินครับ เดยองครับ <laughs> แย่งกับเนย์มาร์ครับแต่ว่าได้อยู่ที่น้องศิลปินครับไวเนอร์พักได้แล้วจะไหลให้กับเอ็มบัปเป้แล้วเอ้าแม็กควายโอ้โห ผมตะโกนว่าแม็กควายไม่ใช่แม็กควายคนยิงนะฮะแม็กควายพลาดแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โหลาบลอยดูครับโอ้โหทำบอลหลุดเท้า เหมือนประมาณว่าจะจับบอลแล้วจับบอลไม่อยู่ <laughs> ต้องดูภาพช้ามุมนี้ฮะ จะไหลให้กับเอ็มบัปเป้แล้วแม็กควายจับบอลได้แล้วโอ้โหเหวอเลยท่านผู้ชม บอลหลุดเท้าครับรองเท้าแดง โอ้โหเสร็จเอ็มบัปเป้เลยครับ 1-1 ฮะเป็นลูก ที่ผิดพลาดของแฮร์รี่แม็กควายนะครับผม มาชมเกมกันต่อครับตอนนี้ทดเวลา1นาทีครับซาร่ายกไกลกับลูกากู <laughs> ออกมาเซฟได้อีกแล้วครับอีเดอร์สัน สวยงามทีเดียวครับอ้าวแล้วจับบอลหลุดเหมือนกันแต่ว่าก็หมดเวลาไปครับโอ้โหดุเดือดครับคู่นี้แลกกันสุดๆครับน้องเต๋ามีโอกาสยิงไป5ครั้งนะครับเข้ากรอบ5ครั้งเป็นประตู5ครั้งแต่ว่าอีเดสันเซฟได้ถึง4ครั้งครับ ในขณะที่น้องศิลปินนะครับก็มีโอกาสยิงไป2ครั้งเข้ากรอบ1ครั้งแล้วเป็นประตู1ครั้งนะฮะมาชมเกมอีก45นาทีต่อครับเอ็มบัปเป้ไหลไปให้กับไวเนอร์แต่ว่าฉลับครับไม่ผ่าน เริ่มเกมมาก็ดุเดือดตั้งแต่ช่วงเขี่ยบอลเลยนะฮะคู่นี้ปิซี่ครับเอ็มบัปเป้พักได้ตวัดไปให้กับลูกากูแล้วจะเบิร์นคืนให้กับเอ็มบัปเป้แต่ข้างหน้ามีคิมมิสครับไหลได้ล้มตัวกวาดบอลให้กับเนย์มาร์ข้างในมีลูกากูไม่ถึงครับติดคิมมิส โอ้โหวันนี้คิมมิสยังเป็น เวอร์ชั่นเก่าอยู่นะฮะเป็นเวอร์ชั่นแบ็คขวาอยู่นะครับไม่ใช่ DMF นะครับได้ทุ่มครับนั่นแหละอาราบาข้างตรงหัวกะโหลกมีซาร่าซัดลูกนี้โหติดบล็อกครับ เต็มเหนียวเลยนะฮะแต่ยังติดบล็อกอยู่ครับแล้วจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับเอ็มบัปเป้ speed นี้แม็กควายโอ้โห speed 99 กับ speed 70ท่านผู้ชมจะไปทันอะไรครับเอ็มบัปเป้ไปแล้วข้างหน้ามีคูลิบารีครับเอ็มบัปเป้เอาง่ายซัดเลยโอ้โห เสาไกลสุดยอดครับ 2-1 น้องศิลปินครับสุดยอดครับใช้จังหวะสวนกลับได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆครับลูกนี้แล้วเป็นที่ลูกที่2ของเอ็มบัปเป้แล้วเป็นลูกที่2ของน้องศิลปินด้วยครับโอ้โหดูฮะ speed 99 กับ speed 70 กว่ามันจะไปทันอะไรครับผมแฮร์รี่แม็กควายจังหวะ speed แบบนี้ พลาดเลยครับผมถ้าเกิดว่าเป็นคูลิบารี่อาจจะมีลุ้นทันนะฮะแต่ว่าคูลิบารี่อยู่ฝั่งนู้นครับ โอ้โหแม็กควายอยู่ฝั่งนี้นะฮะ วางผิดฝั่งไปหน่อยครับ 2-1 ครับน้องศิลปินนะฮะหลังจากที่โดนนำไปก่อน 1-0 ตอนนี้ยิงขึ้น ตีตื้นแล้วก็ขึ้นนำ2ลูกรวดครับจากเอ็มบัปเป้ทั้ง2ลูก แต่ว่าเกมยังไม่จบนะครับยังมีเวลาให้มันกันอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับปิซซี่พลิกแล้วก็ให้กับพาบินโยครับเปลี่ยนไปด้านขวาบ้างครับซาร่าข้างหน้ามีชีเวลครับเปิดยัดไปให้กับลูกาโกแล้วไม่เติมขึ้นมาคาวาคาวไม่ถึงกับติดหลังมีชีเวลแต่ว่าฉลับไปได้แล้วก็คาวาคาวมีโอกาสครับเอาแล้วจะวิ่งแย่งกันเองครับลูกาโกยังไงโอ้โหสไลด์เลยแล้วกันไม่ทันครับท่านผู้ชมไปวิ่งขวางครับลูกากูโอ้โหแล้วตอนนี้จะสวนกลับแล้วครับเดยอง โอ้ยเปิดสวยครับท่านผู้ชมแม่นมากครับแวนเนอร์ข้างหน้ามีเอ็มบัปเป้ขอบอลครับพลิกหลบ fake shot หนึ่งทีไม่ผ่านคูลิบารี่ครับวันนี้ยังเหนียวหนึบอยู่นะฮะคูลิบารี่แต่ว่าแม็กควายเนี่ยพลาดไป1ลูก เอ็มบัปเป้ต้องเลือกแล้วท่านผู้ชมด้านบนก็มีลูกากูด้านล่างก็มีเนย์มาร์ครับเลือกมาที่เนย์มาร์แล้วออกมาก็ต้องยิงสวนแบบนี้ครับโอ้โหตีเสมอได้แล้วครับผมจากเนย์มาร์จูเนียร์ครับ หมดจดจริงๆครับจังหวะนี้นะฮะโอ้โหเอ็มบัปเป้เป็นตัวพักนะครับแล้วลูกากูเนี่ยวิ่งฉีกออกไปริมเส้นด้านบนเลยนะฮะเป็นการวิ่งนำทางไป 1-2 นะฮะส่วนด้านล่างเนี่ยก็มีเนย์มาร์นะครับผมไม่รู้ว่าหลุดมาได้ยังไงนะครับผมเพราะว่าแบ็คขวาของน้อง ศิลปินเนี่ยคิมมิสนะครับเหมือนจะเติมขึ้นไปสูงแล้วลงไม่ทันนะฮะก็มีเดยองนะครับวิ่งตามเนย์มาร์มานะครับแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วครับสายไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นลูกตีเสมอที่หมดจดจริงๆครับจังหวะ counter attack จังหวะนี้ฮะนี่แท็กมือกันเลยฮะนี่3ประสานแนวหน้าครับ แผนของน้องเต๋าเนี่ย 4-3 4-1-3-2 หรือว่าบางคนอาจจะใช้ชื่อว่า 4-4-2 Diamond นะฮะเพราะว่าแผงมิดฟิลด์4คนเนี่ยเป็นรูปเพชรนะฮะอันนี้เป็นแผนชื่อ4-4-2 สมัยก่อนนะฮะท่านผู้ชมมาชมเกมกันต่อครับอีก 20 นาทีเอ็มบัปเป้พักได้ครับวันนี้ลามอสหมุนหลบได้ตอกส้นกับพิซซี่โอ้โห ยิงไม่ดีครับท่านผู้ชม พิซซี่ครับอาจจะมีโอกาสน้อยไปหน่อยนะครับในวันนี้พอมีโอกาสก็ยิงออกไปค่อนข้างไกลทีเดียวครับ เวลาน้อยลงมาทุกทีนะฮะแม็กควาย นี่มาอ้าวเราจับบอลยาวไปหน่อยครับเสร็จเดยองครับท่านผู้ชม มองหาเพื่อนนิดนึงครับไม่มีใครเข้าก็ของบอลแล้วโอ้โหยัดชิปยามาให้เอ็มบัปเป้โอ้โหจับบอลไม่ดีครับท่านผู้ชมเสร็จอีเดสันนะครับต้องชมเดยองสวยมากมากครับจังหวะแทงเมื่อสักครู่นะฮะเป็นจังหวะแทงแบบหมดจดทีเดียว ซาร่าครับไหลให้กับลูกากูเจอกับฟันไดกระแทกเบียดโอ้โหคว่ำไปแล้วครับท่านผู้ชมขนาดฟันไดยังคว่ำอ่ะแต่ว่าลูกากูก็ไม่ได้บอลต่อนะฮะชิเวลเจอกับซาร่าครับแล้วซาร่าปาดบอลไปได้ให้กับลูกากูเจอกันอีกแล้วครับฟันไดผลักตอกผลักแล้วทั้งผลักทั้งดึงครับเอาไม่อยู่ครับเอาแล้วเดยองพาดให้กับเนย์มาร์ครับเอ็มบัปเป้พลิกพลิกพลิกลามอสพลิกแล้วพลิกแล้วพลิกแล้วยิงฉลับ โอ้โหใส่ลมจริงๆครับผม ดูฮะจังหวะพลิกของเอ็มบัปเป้ครับขึงอยู่กับลามอสนะฮะแล้วสุดท้ายมีตัวประกบช่วยด้วยนะฮะ double team แต่ว่าก็ยิงจนได้ท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็ยิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเหมือนจะฉลับด้วยหรือเปล่า เป็นลูกเตะมุมครับ มีการกดหยุดเกมนะครับเพราะว่าเวลาเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนตัวสำรองบ้างนะครับเดเลอารี่นะครับถูกส่งลงมาแทนปิซซี่นะฮะแล้วก็ซาก้าลงมาแทนซาร่านะครับรวมทั้งมาคัสแรดฟอร์ดนะครับลงมาแทนลูกากูนี่คือหน้าจอของน้องเต๋านะครับเปลี่ยน3ตัวรวดเลยนะฮะไม่รู้ว่าฝั่งน้องศิลปินจะมีการเปลี่ยนตัวสำรองบ้างหรือเปล่านะครับ เหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง5นาทีเท่านั้นท่านผู้ชม เล่นสั้นๆครับเดเลอารี่เรียกทางด้านแม็กควายมาครับเจอกับลามอสแล้วพลิกมาให้หน้าหัวกะโหลกครับ พลิกไม่ได้ครับเนย์มาร์ไม่มีโอกาสยิงโอ้โหแล้วจะโดนสวนกลับหรือเปล่าครับแวร์เนอร์เปิดฉลาดมากโอ้โหแม็กควายหายไปไหนท่านผู้ชมเอ็มบัปเป้แบบนี้พลิกด้วยขวาเข้าซ้ายซัดเรียบร้อยครับจะไม่เหลืออะไรแบบนี้โอ้โหนี่คือเป็นจุดอ่อนของการใช้แท็กติกนะครับให้เซนเตอร์แบ็กเนี่ยไป เป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับการลูกเล่นลูกเตะมุมนะฮะแล้วพอจังหวะเล่น สั้นๆแบบนี้เนี่ยคนที่ ถูกตั้งเป็นระดับที่1เนี่ยจะไปรับบอลสั้นนะฮะทำให้ โอ้โหเซนเตอร์แบ็กหายไป1คนโดนจังหวะสวนกลับแบบนี้นะฮะคูลิบารี่ไม่ทันท่านผู้ชม นี่คือบทเรียนนะฮะใครที่ใช้แท็กติกนะครับผมตั้งให้เซนเตอร์แบ็กนะครับไปรับบอลไปหม่งบอลจากลูกตั้งเตะจาก ลูกเตะมุมนะครับผมอันนี้ต้องระวังลูกสวนกลับแบบนี้ให้ดีนะฮะเพราะว่าถ้าเล่น short corner แบบนี้นะครับผมคนที่เป็น attacker 1เนี่ยจะไปรับบอล short corner นะฮะอันนี้คือข้อเสียนะครับ รายละเอียดก็ไปติดตามคลิปที่ผมได้สอนเรื่องของการใช้แท็กติกเปิดลูกเตะมุมได้นะฮะ ตอนนี้ทดเวลา4นาทีครับแล้วหมดไปแล้ว2นาที เป็นจังหวะสุดท้ายหรือเปล่าครับแรดฟอร์ดพลิกได้ครับอาลีครับลงมาใหม่แล้วเอ็มบัปเป้โอ้โหจับบอลไม่อยู่ครับพลาดโอกาสทองตีเสมออย่างน่าเสียดายครับแล้วหมดเวลาไปเลยครับท่านผู้ชมเป็นว่าน้องศิลปินนะฮะเอาชนะน้องเต๋าไปอย่างสุดมันในแมตช์นี้นะครับ3-2ครับแล้วเป็นแฮตทริกฮีโร่จากคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับผม สกอร์รวมคู่นี้นะครับผมน้องศิลปินชนะไปทั้งหมด 7-2 นะฮะสกอร์รวม 7-2 นะครับผ่านเข้าไปสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายรอบ semi-final รอบ draft นักเตะต่อไปเป็นครั้งแรกนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ